สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Armour Innovation วันนี้เราจะพาคุณมาชมการรีวิวและอธิบายแบบเจาะลึกเกี่ยวกับรถถังหลักยุคใหม่ Thailand สองพันยี่สิบหก T แปดสิบสี่ Oplot-T ซึ่งถือเป็นตัวแทนทิศทางอนาคตของกองกำลังยานเกราะกองทัพบกไทย โดยผสานวิศวกรรมที่พิสูจน์แล้วจากยูเครนเข้ากับการปรับปรุงเฉพาะทาง ระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่และความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านภายนอก T แปดสิบสี่ Oplot-T รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมป้อมปืนทรงเหลี่ยมคมที่ออกแบบเพื่อลดการตรวจจับทั้งจากเรดาร์และความร้อน เสริมด้วยเกราะคอมโพสิตแบบโมดูลาร์รุ่นใหม่และเกราะปฏิกิริยาแบบปรับปรุงที่สามารถถอดเปลี่ยนได้รวดเร็วในสนามรบ โครงสร้างตัวถังได้รับการเสริมความแข็งแกร่งพร้อมแผงเกราะด้านข้างที่พัฒนาใหม่ ตัวเลือกเกราะตะแกรงสำหรับการรบในเมือง ฝาครอบห้องเครื่องที่ออกแบบใหม่เพื่อการระบายความร้อนที่เหมาะสมกับสภาพอากาศเขตร้อน และรูปทรงโดยรวมที่เตี้ยลงเพื่อเพิ่มความอยู่รอดและการพรางตัวในสนามรบสมัยใหม่ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องประจำรถ ภายในของ Oplot-T ได้รับการออกแบบใหม่โดยเน้นความสะดวกสบาย ประสิทธิภาพและการรับรู้สถานการณ์ของลูกเรือ มาพร้อมห้องควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอมัลติฟังก์ชันความละเอียดสูง ระบบบริหารจัดการสนามรบขั้นสูง การจัดวางตำแหน่งของผู้บังคับการ พลยิงและพลขับที่เหมาะสมยิ่งขึ้นระบบปรับอากาศที่พัฒนาให้เหมาะกับภูมิอากาศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และการแยกพื้นที่เก็บกระสุนที่ดีขึ้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของลูกเรือในกรณีถูกโจมตีอย่างรุนแรง ในด้านสมรรถนะ T แปดสิบสี่ Oplot-T รุ่น สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลมัลติฟิวเอลที่ได้รับการอัปเกรด กำลังมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วบนถนนได้สูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมความคล่องตัวสูงในการวิ่งนอกเส้นทาง ระบบกันสะเทือนและระบบส่งกำลังที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การควบคุมราบรื่น อัตราเร่งดีขึ้น และมีระยะปฏิบัติการไกลกว่าเดิม ด้านความปลอดภัยรถถังรุ่นนี้ติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถสกัดกั้นจรวดต่อต้านรถถังและ อาร์ พี จี ได้ระบบเตือนภัยเลเซอร์ที่เชื่อมต่อกับเครื่องยิงควันอัตโนมัติ ระบบดับเพลิงภายในห้องลูกเรือและห้องเครื่องที่พัฒนาขึ้น รวมถึงระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีที่ช่วยให้สามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมปนเปื้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดขายที่โดดเด่นของ T แปดสิบสี่ Oplot-T รุ่น สองพันยี่สิบหก ได้แก่ระบบควบคุมการยิงขั้นสูงพร้อมกล้องตรวจจับความร้อนสำหรับการรบทั้งกลางวันและกลางคืน ปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่รองรับกระสุนวิถีนำวิถีการเชื่อมต่อกับระบบโดรนลาดตระเวน และแนวคิดการออกแบบที่สมดุลระหว่างขีดความสามารถระดับสูง ค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่า และการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อน ในด้านราคาคาดว่ารถถังไทยแลนด์ สองพันยี่สิบหก T แปดสิบสี่ Oplot-T จะมีราคาประมาณ ห้าถึงหก ล้านดอลลาร์ต่อคันขึ้นอยู่กับรูปแบบการติดตั้งและแพ็กเกจสนับสนุน และโดยสรุปแล้ว Oplot-T คือรถถังหลักที่ทรงพลังยืดหยุ่น และพร้อมสำหรับอนาคตช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองกำลังยานเกราะของไทย พร้อมสะท้อนถึงความมุ่งมั่นด้านนวัตกรรมการป้องกันประเทศของชาติออยใหญ่